คนที่ฉลาดที่สุดในโลกก็เคยถูกตัดสินว่าเป็นคนโง่ วันหนึ่งโทมัส เอดิสันในวัยเด็กกลับมาบ้านพร้อมกับยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับแม่ของเขา เขาพูดว่าแม่ครับ ครูให้เอากระดาษแผ่นนี้มาให้กับแม่ แม่คนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์อ่าน ครูเขียนว่าอะไรครับแม่ ตาของแม่โทมัสเต็มไปด้วยน้ำตา เธออ่านกระดาษแผ่นนั้น และพูดด้วยน้ำเสียงอันดังกึกก้องต่อหน้าลูกชายของเขาว่า ลูกชายของคุณคือเด็กอัจฉริยะ ในโรงเรียนของเราเล็กเกินไปสำหรับเขา และไม่มีครูที่ดีพอที่จะสอนเขาได้ กรุณาสอนลูกคุณด้วยตัวของคุณเอง นับตั้งแต่วันนั้น เธอได้สอนหนังสือโทมัสด้วยตัวเอง จนกระทั่งเธอป่วยและเสียชีวิตไป หลายปีต่อมาหลังจากแม่โทมัสได้เสียชีวิตลง เขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษ เขาได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ มากมาย และเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท General Electric บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของโลก วันหนึ่งขณะที่โทมัสกำลังหาของในห้อง เขาได้เจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่ครูเคยเขียน ซึ่งแม่ของเขาได้อ่านให้ฟังตอนเด็ก แต่ที่จริงแล้วในกระดาษแผ่นนั้นเขียนว่าลูกชายของคุณมีความบกพร่องด้านปัญญา เราไม่สามารถให้เขาร่วมชั้นเรียนได้อีกต่อไป นั่นแปลว่าโทมัส เอดิสันถูกไล่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อโทมัสได้รู้ความจริง เขาได้เขียนบันทึกลงในไดอารี่ของเขา โทมัส เอดิสันคือเด็กที่มีความบกพร่องด้านปัญญา แต่แม่ของเขาคือผู้พลิกฟื้นให้เขากลายมาเป็นบุคคลอัจฉริยะแห่งศตวรรษคำพูดบวกเพียงประโยคเดียว สามารถสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต วันนี้คุณอาจไม่โชคดีเหมือนโทมัส เอดิสันที่แม่ของเขาได้พูดสร้างแรงบันดาลใจ จนทำให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ คุณอาจถูกด่าถูกว่า แต่นั่นก็ไม่สำคัญว่าใครจะพูดถึงคุณยังไง แต่มันสำคัญที่คุณจะเชื่อว่าตัวเองเป็นยังไง สิ่งที่คนอื่นพูดอาจไม่เป็นความจริง แต่สิ่งที่คนพูดกับตัวเองต่างหากจะสร้างความจริงให้กับคุณ ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่าทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนต้นไม้ ทั้งชีวิตมันจะคิดว่ามันโง่ ไม่ว่าคุณจะถูกด่าถูกว่าอะไรมาก็ตาม แต่ผมอยากบอกคุณครับว่าคุณคืออัจฉริยะและสามารถประสบความสำเร็จได้ในแบบของคุณ